มากนะคะทุกคน
ให้แบบป้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับพวกเราอีกแล้วนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นการทอดเทมปุระแบบใช้น้ำมันมะกอกนะคะ แบบว่า ทอดแบบอยากกินแบบไม่รู้สึกผิดมากนะคะ ก็ไม่ต้องไปทอดน้ำมันท่วมๆนะคะ ก็มาใส่น้ำมันมะกอกแล้วก็ทอดในกระทะแบบนี้นะคะทุกคน กำลังจะทำโซบะให้พ่อกับลูกนะคะ กินตอนเช้า เพราะว่าเมื่อคืนน่ะไม่ได้กินนะคะ เพราะว่ากินอิ่มมากนะคะ ชวนพ่อกับลูกกินเขาก็ไม่กินนะ แนนก็เลยนั่งกินคนเดียวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของที่แนนเตรียมมาทำโซบะให้พ่อลูกนะคะ นี่ก็จะเป็นกุ้งทอดเมื่อกี้นี้นะคะ แล้วก็ มิซึบะนะคะ หรือว่าผักชีญี่ปุ่นนะคะ ต้นหอมนะคะ แล้วก็ โซบะเนี่ยแนนเอามาต้มใส่ในหม้อสุกี้เมื่อวานเลยนะคะ เพราะว่าน้ำเขาน้ำซุปเขาเนี่ยคือแบบนัวมากนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำซอสโซบะนะคะ ที่แนนเอามา ใส่ถ้วยไว้เมื่อกี้นี้นะคะ อันนี้คือเป็นน้ำซอสแบบสำเร็จนะคะทุกคน รอให้เส้นสุกแล้วก็คือตัก ได้เลย คนละครึ่งนะพ่อกับลูกไม่ได้เยอะนะคะ มันชวนกินตั้งแต่เมื่อคืนน่ะไม่มีใครกินเนี่ยก็เลยกินคนเดียว การกินโซบะของคนญี่ปุ่นก็คือแบบทำให้ชีวิตยืนยาวอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็อันไหนที่ไม่ดีของปีที่แล้วก็คือแบบว่าเวลาเราเคี้ยวเรากัดเนี่ยก็ขอให้มันตัดให้มันขาดออกไปนะคะ ถ้าอันไหนที่มันดีๆก็ขอให้มันแบบยาวๆต่อไปอย่างนี้นะคะ โอเค อันนี้แนนก็ตักมาแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ในซอสไปแล้ว อย่างแรกใส่ต้นหอมไปก่อน โอเค ใส่ต้นหอมไปทั้งสองอันเลยนะคะ ก็เป็นคนละชามนะคะ ไม่ได้ใหญ่มากนะคะทุกคน แล้วก็ใส่อันนี้ไป เน้นความสวยงามหน่อยนะคะ เออ ให้มันดูน่ากินด้วย นะคะ สุดท้ายนะคะก็คือ วางกุ้งลงไปนะ คนละสองตัวนะคะ นี่ น่ากินนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ เสร็จแล้ว คนละถ้วยน้อยกับ ลูกกับสามีนะคะ คนละถ้วยเท่านี้ อืม พอลูกอิ่มแล้วนะคะ ไปไหว้กันมาเสร็จแล้วนั่นก็มากิน พอดีมีหมูที่หมักไว้เหลืออยู่ก็เลยมากิน แล้วก็มีซุปอันนี้แหละที่ ซุกี้เมื่อคืนนะคะ แล้วก็หาผักมาเป็นผักปวยเล้งสดนะคะ แล้วก็กินแบบนี้ตอนเช้านะคะ โอ้ วันนี้ฟ้าใสมากเลยนะคะ วันที่หนึ่ง ฟ้าใสมาก ตอนนี้เราอยู่หน้าสถานีโยเนซาวะนะคะ มารอรับอานะคะ มารอรับน้องสาวป๊าป๊ากับหลานกับสามีนะคะ ฟ้าใสดีมาก อันนี้เป็นไวน์ของทากาฮาตะนะคะ ก็จะเป็นไวน์ที่อร่อยของที่นี่นะคะ อันนี้ราคาเหมือนถูกกว่าอยู่ข้างนอก นี่เธอ อันนี้น่ากินจังเลยอ่ะ เป็นเหล้า เหล้าอะไรอ่ะ เหล้าเชอร์รี่ ไว้เดี๋ยวจะซื้อไปลองดื่มดู น่ารักมาก เหมือนคงจะเหมือนเหล้าบ๊วยแหละเนาะ อันนี้เป็นเนื้อ อันนี้เป็นเอกิเบนนะคะ โอ้ ด้านหน้านะคะทุกคนหลายๆซอยนะคะ ถ้ามองออกไปจากหน้าสถานีเนี่ย ออกไปก็คือใครจะมาแวะกินเนื้อนะคะ เนื้อยูเนซาวะนะคะ ก็คือ เนี่ยเห็นไหมป้ายสีแดงๆแล้วคือตึกที่ ขายเนื้อโยเนซาวะนะคะ แบบว่าที่เป็นร้านอาหารนะคะ ตามซอยเนี่ยก็จะมีร้านอาหารเยอะนะคะ สังเกตดูป้ายได้เลยเดินเข้าไปเรื่อยๆเลยนะคะ มีป้ายตามทางไปตลอดนะคะ ส่วนใครจะเช่ารถก็ฝั่งนี้ อามาจากอาคิตะนะคะ แล้วก็มาเปลี่ยน มาเปลี่ยนขึ้นชินคังเซ็นที่ชินโจนะคะ เพราะว่ามันไม่มีถึงอาคิตะนะคะ ต้องมาเปลี่ยนนั่งชินคังเซ็น ถ้าเทศกาลแบบนี้เขาจะนั่งรถไฟมานะคะ เพราะว่าถ้าขับรถมาเองเนี่ย บางทีก็รถติดแล้วก็เขาก็เหนื่อยเขาอยากพักผ่อนนะคะ เราก็เลยนั่งรถไฟมานะคะ
ปกติทุกๆปีเนี่ยนะคะครอบครัวอาเขาก็จะมาค้างที่บ้านนะคะแต่ว่าพอนานๆไปเนาะหลังจากที่ปู่ย่าเสียนะคะก็เขาก็ เริ่มเหมือนมีปีที่แล้วอะค่ะเริ่มห่างๆมาแล้วก็เห็นพี่ชายไม่ค่อยสบายด้วยนะคะก็คงจะไม่อยากมารบกวนด้วยนะคะเพราะว่าถ้ามาทีเนี่ยก็คือแบบแนนก็เหนื่อยนะคะเขาก็อาจจะเกรงใจแนนด้วยนะคะ พอแขกมาปุ๊บเนี่ยก็จะต้องมาเตรียมดูแลในครัวแล้วก็ไปนั่งคุยกับเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าก็ช่วงปีใหม่เนี่ยก็จะมีญาติๆนะคะเข้ามา หาหลายๆคนเลยค่ะ พอเขานั่ง คุยกันนะคะแนนก็เสิร์ฟอะไรเรียบร้อยเสร็จนะคะจากเวลาว่างแนนก็ต้องมาเตรียมของคืนให้แขกนะคะเพราะว่าแขกเนี่ยเขาก็จะซื้อของซื้ออะไรมาฝากเรานะคะเราก็จะต้องมีของที่ติดไม้ติดมือนะคะแนนก็ไปซื้อเป็นเซตที่แบบว่าเป็นพวกกาแฟพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะมาแล้วก็มีผลไม้อะไรอย่างงี้ก็ให้เขากลับไปด้วยนะคะ ถ้าแขกมาหลายๆคนนะคะแนนก็จะไม่ค่อยไปนั่งแบบคุยเยอะนะคะเพราะว่าแนนก็จะแบบไม่ค่อยชอบเวลาที่เวลาเราคุยเราอธิบายแล้วเขาก็ทุกคนก็จะมาจ้องมองที่เราคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแนนก็เลยแบบว่าจะชอบหลบๆมาอยู่ในครัวมากกว่าค่ะก็จะมาคอยไปดูว่าเออกาแฟเขาหมดหรือยังชาเขาหมดหรือยังของมีของกินอะไรไหมอะไรเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแนนก็จะคอยเดินไปเดินมานะคะแล้วก็แล้วก็ดูลูกด้วยค่ะ อย่างวันนี้นะคะเขาก็ซื้อกาแฟค่ะที่ เอามาฝากเราเนาะแล้วน้องมาจากน้องมาจากต่างจังหวัดนะคะหลานนะคะก็ซื้อขนมมาฝากอากิโอะด้วยนะคะแล้วก็อันนี้เนี่ยก็จะคือป๊าป๊าเดี๋ยวนี้ไม่ได้ดื่มกาแฟแล้วนะคะแนนก็จะแบ่งให้อากลับด้วยนะคะ
ดูรายงานแผ่นดินไหวนะคะเมื่อกี้แนนไป เซเว่นมาไปส่งอามาแล้วก็นั่นแหละค่ะมาแวะเซเว่นแล้วก็แผ่นดินไหว นั่นกับลูกก็ต้องรีบกลับมานะคะแล้วก็เนี่ยมานั่งเฝ้าทีวีนะคะ เขาเตือนว่าจะมีแบบว่าสึนามิแบบ สึนามิลูกใหญ่นะคะ กำลังจะมานะคะก็ดูถ่ายทอดสดกันอยู่นะคะตอนนี้ถ่ายทอดทุกช่องเลยดูรายงานแผ่นดินไหวนะคะเกียวอ้ามอ้ามแล้วลูก ให้ป๊าป๊าลูกหนึ่งให้ป๊าป๊าด้วยอันหนึ่งป๊าป๊า ให้ป๊าป๊า อร่อยไหม
うんうんうん
ไม่อร่อย นะแม่แม่ไม่อร่อยใช่ไหม
うん
<laughs> ไม่อร่อยเหรอ
スカイベリーかなこれ。
わかんない。品種
うん。
ไม่รู้これ高いよ。あれより。これがヒットパックはっぴゃくえんくらい。
うん。
うん。อร่อย
これも高いやつ。
うん。
じゃあさっきのとどっちが美味しいか。
อร่อย
にせんえんぐらいあったらいいな。
อันนี้อาเอามาให้นะคะ นี่อาเกียว
うん。
これ一個一個だけ
うん、違うよ。
これ二個二個だけ
え、僕もらったのこれとこれだよ。
お年玉三個。
え、ぼこれ、これ、僕の。
One, two, three.
あ、そっか。
ケタ、ケタのお兄ちゃんとくれたのお父さんじゃない
うん。
อ่าได้เงินกี่บาท
ごせんえん。
อ้าวโกเซง
やった、ありがたい。普通にごせんえんだけでもありがてえんだよな。
อันนี้กี่บาท
ほう。
เห็นไหม ขนาดตอนนี้ที่ถ่ายทอดอยู่ก็ยังมีแผ่นดินไหวนะคะ เห็นไหมว่ากล้องมันจะสะเทือนนะคะ อ๋อ
全部ごせんえんじゃじゃね。
อันนี้ก็ห้าพันเยน
僕はごせんえん願ったから全部ごせんえん。
นี่สองพันกว่าบาทแล้ว まだ揺れるよね。ตอนนี้ที่เขาถ่ายทอดสดก็ยังมีแผ่นดินไหวเบาๆเรื่อยๆอยู่นะคะอ๋ออันนี้อิจิมังเยนเคโกบะจังอิจิมัง
いや、いい、これもう取った。
นี่ได้เงินกี่บาท
にまん円合計。父ちゃん合計にまん円だった僕のお年玉。
โอเค ได้รวมกัน
ごせんごせんプラスいちまん。
สองหมื่นแล้วちょっと待ってねซ่อนไว้ตรงนี้ให้ลูกはい。お年玉母ちゃんから。
せんえん。せんえん。に、ゼロを一つプラスしたもん。
อ๋อ合計はいくら
さんまん。
โอ้ยได้รวมสามหมื่นเยนเลย ขอบคุณครับแม่หรือยัง
僕がめーめーか。
เปิดมานะคะได้ อันนี้น่าจะประมาณห้าหมื่นเยนนะคะ อาจจะชอบแบบซื้อเป็นบัตรเงินสดแบบนี้มาให้นะคะทุกคน เนี่ย น่าจะมาประมาณห้าสิบใบนะคะ เพราะว่าเขาก็จะให้มาแบบนี้ทุกปีนะคะ เวลามาหาพี่ก็บอกว่า เออ ให้พี่ทีละห้าสิบใบนะคะ อันนี้ก็ไปซื้อที่อีออน ซื้อได้หลายที่อยู่นะคะ นี่ ซื้อที่ Max Value ซื้อที่ Mini Stop ซื้อที่ เนี่ยค่ะ หลายอันที่เขามีในนี้นะ
とりあえず踊りでいいや。
นี่ค่ะ ตามแบรนด์ต่างๆนี้ เสร็จแล้วนะคะ หนึ่งจานนะคะ เป็นข้าวผัดบรอกโคลีนะคะ ใส่ไข่ใส่ข้าวโพดนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อ เนื้อที่ซื้อมาทำซุกี้เมื่อวานมันเหลือใช่ไหม ก็เลยเอามาทำเป็นนิกุจังะนะคะ เป็นอาหารญี่ปุ่นเนี่ยแหละนะคะ ให้พ่อกับลูกเขานะคะ ที่ต้มมันฝรั่งใส่เนื้อใส่หัวหอมใส่แครอทนะคะ แล้วก็ปรุงด้วยซอสเหล้าน้ำตาลนะคะ ประมาณนี้ค่ะ
นี่ก็สุกแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟ หัวหอมเน้นๆเลย มันฝรั่งก็คือเปื่อยดีมาก โอ้ เอาไว้กินถึงพรุ่งนี้เช้าได้เลยนะคะ ご飯です。มากินข้าวลูก
肉じゃがだ。
อ๋อโชยาโยโชยาโยทำไปใจเดี๋ยวชอมากินข้าว คือวันนี้ก็ไม่ค่อยมีอารมณ์ทำอะไรสักเท่าไหร่นะคะ ตั้งแต่เจอไปเจอแผ่นดินไหวมานะคะ เพราะว่ามันขาสั่นอะทุกคนแล้วทั้งกินกาแฟด้วยทั้งไม่ได้นอนเมื่อคืนด้วยใช่ไหมคะ พอเจอเรื่องอะไรหลายๆอย่างก็แบบโอ้ยขาสั่นไม่มีไม่ค่อยมีแรงนะคะ แล้วก็เมื่อกี้กินข้าวไปนะคะ กินไปคนเดียวนั่นแหละ แล้วก็เลยมามีแรงทำอาหงอาหารให้ลูกกับสามีนะคะ ตอนแรกว่าจะทำอันนี้อันเดียวนะ แต่ว่าก็กลัวแบบพ่อกับลูกเขาไม่อิ่มเนาะ กลัวเนี่ยว่าจะทำอันนี้นะคะ ก็เลยทำข้าวผัดให้ด้วย แล้วก็มันมีผลไม้ที่ซื้อมาเหลืออยู่ก็เลย ง่ายๆค่ะ อันนี้ไม่ให้แม่ทำให้ดู แม่กิน แม่อยากกิน อ๋อ いいよให้ แม่รักอาเกียว ให้แม่เหรอ ขอบคุณครับ 本当食べるよ。ほら、はい。ミニハート。じゃ、じゃあ大きいの父ちゃんはい。父ちゃん。
いや、これ葉っぱめっちゃ大きい。これ全部だけど、
ให้ป๊าป๊าอันนี้ให้อาเกียว อันนี้ อันนี้แม่กินอันนี้นะ
全部だけど、あれが大きいな。
แม่กินนะ กินแล้วนะ อืม อยากไปกินที่สวนค่ะ อร่อย
あの、コミュニケーション取って、あの、〇〇さんリスポンしたんで多分そこもういないと思いますみたいな。
ขอบคุณครับป๊าป๊าด้วยลูก ไหนให้แม่ดูซิพ่อให้กี่บาท
ラジオ使いたいよね。
えー、何それ。
ラジオ
อิกุระ
ラジオってこれ何？数字合わせる。
เซเนน
そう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 。
ฮิโด
あれ、これね、オルトキーだっけ？
オルトキーです。
พ่อให้กี่บาท
あ
あ、
ดีใจเนี่ย พ่อบอกว่าจะให้ตังค์แต่ว่าไม่เอา บอกพ่อว่าไม่เอา พ่อก็เลยไปใส่ซองให้ โอ้ ห้าพันเยนเหรอ ขอบคุณครับพ่อกันแล้ว
はい、返す。
<laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเทโกวะเทเท
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อืม <laughs> วันนี้แม่ให้เล่นเกมหนึ่งวันนะคะ เป็นของขวัญวันปีใหม่ให้เนาะ ก็เลยได้โอกาส เล่นทั้งวันเลย ไปซื้อนั่นแหละการ์ดเกมตั้งแต่วันเกิดนะคะ เพิ่งได้เล่นวันนี้
วันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ